ดูดวงชาวราศีเมษเทวดาประจำตัวร้องโห ดวงนี้อะไรของเธอเนี่ย โดนจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ทำไมไม่สู้ นะผมเทวดาช่วยมาด้วยนะผมช่วยมาจัดหนักจัดเต็มนะผมเพราะฉะนั้นเจอเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มชาวราศีเมษเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรเทวดาถึงร้องโห ตกตำแหน่ง Wheel of Fortune วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune เรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนัก นะผมคนกลั่นแกล้งนะครับยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะเหยียบย่ำท่านให้จมดินไอ้คนแบบนี้ต้องสู้หรือไม่ฟ้องเทวดาครับ ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งสามเหรียญนะครับมีบุญกุศลวาสนาไม่ใช่เป็นด้อยเป็นรองใครไม่จนกว่าใครดวงแบบนี้ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียท่านต้องพร้อมที่จะลุกขึ้นมาบ้างนะครับอย่ายอมอย่าอ่อนแออย่าให้ใครดูถูกเหยียดหยาม นะครับผมใครบางคนนะครับวัดกันที่ตรงไหนครับวัดกันที่ทรัพย์สินเงินทองรถบ้านที่ดินนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านก็ซื้อรถบ้างสิซื้อบ้านบ้างสิครับผมแต่งงานสินะครับรวยรวยรวยสิด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาไม่แพ้ใครแน่นอนดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ดวงอะไรของเธอเนี่ยนะเขาเรียกว่าโดนจัดหนักจัดเต็มมันโดนกลั่นแกล้งมันปิดกั้นมันไม่ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งมันไม่ให้รวยไอ้คนประเภทนี้มันอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมันกลั่นแกล้งตัวคุณ เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆตกตำแหน่งให้ท่านยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเองไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครเพราะช่วยขอไปก็เท่านั้น นะครับจะเผลอๆจะเอาแต่ผลประโยชน์ด้วยซ้ำไปเพราะนั้นเก็บเงียบคนเดียวดีกว่า แล้วผมการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาการปฏิบัติดอยการลี้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร นะผมฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงแปลว่าอะไรทะเลาะวิวาทเทวดาประจำตัวยังบอกว่าโอ้โห ศัตรูของท่านมันโคตรน่ารังเกียจเลย นะครับศัตรูของท่านมันไม่น่าคบมันเขาเรียกว่ามันเป็นคนแหยงแหยงเป็นคนลักษณะ เรียกดูถูกเหยียดหยามแล้วก็สู้กันแบบไม่ตรงไปตรงมาไม่เป็นลูกผู้ชายไม่เป็นนักรบ อย่างนี้เทวดาประจำตัวไม่ชอบครับชอบกันตรงไปตรงมาแบบนักเลง ครับผมชอบมาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายแต่ว่าเล่ห์เหลี่ยมก็ต้องใช้ให้ถูกที่ ครับผมในลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านจงใช้ให้เป็นนะอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญนะผมเทวดายังตกใจโอ้โห ดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญบ่งบอกถึงว่าท่านเป็นเศรษฐีมาจุติเป็นเทวดาลงมาเกิด รวยแต่ทำไมไม่สู้เขาล่ะครับผมจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเดอะสตาร์แสงสว่างมนจันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้นับดูดวงของชาวราศีเมถุนจะได้ดูมากๆเลยบอกได้เลยว่าเทวดาประจำตัวยังร้องโห สู้เขาสิครับดวงท่านโคตรเป็นเศรษฐี
ราศีเมษเป็นราศีแรกของจักรราศีมีดาวอังคารเป็นดาวปกครองชาวราศีเมษมักมีบุคลิกกล้าแกร่งมุ่งมั่น และเป็นผู้นำ โดยธรรมชาติในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวราศีเมษ จะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในหลายด้านลองมาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศี จะส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ที่ท้าทาย อย่างไรก็ตามดาวอังคารที่เป็นดาวปกครองของคุณจะย้ายเข้าสู่ราศีกันในช่วงกลางเดือน ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือขาดความอดทนได้ง่ายควรระมัดระวังในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาพยายามใช้พลังงานที่มีอยู่ในทางสร้างสรรค์และหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งาน โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณจะมีเสน่ห์ และความมั่นใจที่จะทำให้ผู้สัมภาษณ์ประทับใจได้ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ค่อนข้างมีเสถียรภาพแต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีตุลอาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวมากขึ้น ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าราคาแพงหรือลงทุนในโครงการใหม่ๆในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเช่นโบนัสพิเศษ หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ นี่เป็นโอกาสที่ดีในการเก็บออมหรือชำระหนี้สินที่ค้าง สำหรับนักลงทุนควรระมัดระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้การลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคงหรือการออมระยะยาวจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมษที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ดาวพุธที่โคจรผ่านราศีตุลจะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการสื่อสารและการเรียนรู้ของคุณ คุณอาจพบว่าตัวเองมีความสนใจในหัวข้อการเรียนที่แตกต่างไปจากเดิม หรือมีแรงบันดาลใจในการศึกษาเพิ่มเติม นอกเหนือจากหลักสูตร ปกตินี่เป็นโอกาสที่ดีในการเข้าร่วมสัมมนาหรือลงเรียนคอร์สออนไลน์เพื่อพัฒนาทักษะของตนเอง อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนดาวเสาร์ที่โคจรย้อน อาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้หรือขาดแรงจูงใจ ในการเรียนพยายามรักษาวินัยในการเรียนและอย่าลืมพักผ่อน ให้เพียงพอเพื่อรักษาสมดุลระหว่างการเรียนและการใช้ชีวิต ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมษที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีโอกาสทางธุรกิจมากมายดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภจะช่วยเสริมดวงด้านการเงิน และการขยายธุรกิจ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบกับลูกค้าใหม่ๆ หรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ ที่จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำการตลาดหรือโปรโมชั่น เพื่อดึงดูดลูกค้า อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่ย้ายเข้าสู่ราศีกันอาจทำให้เกิดความท้าทาย ในการจัดการกับคู่แข่งทางธุรกิจ ควรระมัดระวังในการตัดสินใจและอย่าด่วนทำอะไร โดยใช้อารมณ์ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวน กลยุทธ์ทางธุรกิจ และวางแผนสำหรับไตรมาสสุดท้ายของปีการลงทุนในเทคโนโลยีหรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อาจช่วยเพิ่มยอดขายในระยะยาวได้ เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะมีโอกาสในการเดินทางที่น่าตื่นเต้นดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภจะเปิดโอกาสให้คุณได้เดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการพักผ่อน โดยเฉพาะการเดินทางไปยังสถานที่ที่มีธรรมชาติสวยงาม หรือมีความสำคัญทางวัฒนธรรม ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการเดินทางไปต่างประเทศ หรือเข้าร่วมการประชุมสัมมนาที่สำคัญนี่เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างเครือข่าย และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่ย้ายเข้าสู่ราศีกันอาจทำให้เกิดความล่าช้าหรือความไม่สะดวก ในการเดินทางควรวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบ และเผื่อเวลาสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิด สำหรับผู้ที่วางแผนเดินทางพักผ่อน ช่วงปลายเดือน จะเป็นเวลาที่เหมาะสมดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีพิจิก จะช่วยเสริมสร้างความสุข และความผ่อนคลายในการเดินทาง โดยสรุปเดือนจะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมษการรักษาสมดุลระหว่างความกระตือรือร้น และความระมัดระวังจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานการเงินการเรียนหรือการเดินทางการใช้พลังงานและความคิดสร้างสรรค์ของคุณอย่างชาญฉลาดจะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและคว้าโอกาสที่เข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในเรื่องความรักดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลส่งผลให้คุณมีเสน่ห์และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็อาจทำให้คุณมีอารมณ์แปรปรวนและหุนหันพลันแล่นได้ง่าย จึงควรระมัดระวังในการแสดงออกและสื่อสารกับคนรักหรือคนที่คุณสนใจ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับตัวและเรียนรู้ซึ่งกันและกันคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายบางอย่างอาจมีความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่รักแต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปเพราะนี่เป็นโอกาสดีที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกหงุดหงิดและอารมณ์ร้อนง่าย ซึ่งอาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รักได้พยายามควบคุมอารมณ์ และใจเย็นใจเย็นเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด หากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นให้พูดคุยกันอย่างเปิดเผยและจริงใจอย่าเก็บความรู้สึกไว้คนเดียวเพราะจะยิ่งทำให้ปัญหาบานปลาย ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนดวงด้านความรักของคุณจะดีขึ้นคุณจะรู้สึกเข้าใจคู่รักของคุณมากขึ้นและมีความสุขในการใช้เวลาร่วมกันนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือทำกิจกรรมที่สร้างความทรงจำดีๆร่วมกันเช่นการไปเที่ยวพักผ่อน หรือการทำงานอดิเรกที่ทั้งคู่ชื่นชอบ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความหึงหวงที่อาจเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ เนื่องจากดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงหรือไม่มั่นคงในความสัมพันธ์พยายามสร้างความไว้วางใจและความเชื่อมั่นในคู่รักของคุณหากมีข้อสงสัยใดๆให้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาแทนที่จะคิดไปเอง ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆดาวอังคารจะเพิ่มเสน่ห์ และความมั่นใจให้กับคุณทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้มากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นที่จะออกไปเจอผู้คนและสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือกิจกรรมที่คุณสนใจเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบกับคนที่ถูกใจอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักอย่างรวดเร็วเกินไป เพราะอาจเป็นเพียงความรู้สึกชั่วครู่ชั่วยาม ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกว่าได้พบกับคนที่ใช่และอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ ให้ลึกซึ้งขึ้น แต่ก็อาจมีความลังเลและกลัวที่จะเปิดใจพยายามค่อยๆเรียนรู้และทำความรู้จักกับอีกฝ่ายอย่างช้าๆไม่ต้องรีบร้อนจนเกินไปให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจความรู้สึกของคุณ นอกจากนี้ในเดือนนี้คุณอาจได้พบกับคนที่มีบุคลิกแตกต่าง จากที่คุณเคยชอบให้เปิดใจ และให้โอกาสกับคนที่เข้ามาในชีวิตแม้ว่าจะไม่ใช่สเปคที่คุณคิดไว้ก็ตามเพราะบางครั้งความรักก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการหลงไหลได้ปลื้มอย่างรวดเร็ว เพราะอาจทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด ได้ใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง คำแนะนำเพิ่มเติม 1. ฝึกการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจทั้งกับคนรักหรือคนที่คุณสนใจ 2. ควบคุมอารมณ์และความหุนหันพลันแล่น โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญกับความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิด 3. ให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของคุณ 4. เปิดใจให้กว้างและให้โอกาสกับคนที่เข้ามาในชีวิตแม้ว่าจะไม่ใช่แบบที่คุณคิดไว้ก็ตาม 5. ระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักอย่างรวดเร็วเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อน โดยสรุปเดือนจะเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและท้าทายในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีเมษทั้งคนมีคู่และคนโสดจงเปิดใจเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปพร้อมกับความสัมพันธ์ของคุณแล้ว คุณจะพบว่าความรักในเดือนนี้จะนำพาประสบการณ์และบทเรียนที่มีค่ามาสู่ชีวิตของคุณ